สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสีดำทรงหล่อสไตล์รถฟอร์ดอีกหนึ่งคันนะคะ กับรถ Ford Ranger Open Cab สองจุดห้า ปี สองพันแปด ค่ะ รถขับขี่ดีปกติได้บางเดิมทั้งคันเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะ ขับเคลื่อนโดยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์ดีเข้าชิด ใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องแห้งๆบางๆเลยค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ใช้งานได้ดี อัตราเร่งดีไม่มีปัญหาความร้อน ช่วงล่างหนึบๆเลยค่ะ คัสซีสวย ตัวถังบอดี้สวยบางเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักหรือจมน้ำ ซุ้มซอกเสาเดิมนะคะ น็อตแน่นๆเลยค่ะ สีดำสวยเงางามเลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน กระบะสวยไม่มีผุ ล้อแม็ก Te สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด สวยๆ ยางดีใช้งานกันได้ยาวๆเลย เราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อเลยค่ะ ภายในตกแต่งสวยด้วยโทนสีเทาให้อารมณ์สปอร์ตสวยมากๆเลยค่ะ เบาะผ้าคู่หน้าปรับไฟฟ้าสวยสะอาดไม่มีขาด เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีเทาสวยสะอาดเช่นกันค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์แต่งซิ่งสามก้าน กระจกปรับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดีมีครบๆเลยค่ะ ภาษีขาดนะคะ ภาษีพฤษภาคม หกสี่ รถสภาพสวยราคาดีนะคะ ไม่ช้ำไม่โทรมแน่นอนค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะมาทดลองขับนะคะ ก็สามารถมาดูรถได้ที่ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ กรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของผู้ดูแลการขายไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะคะ ใครที่มีข้อสอบถามหรืออยากจะนัดดูรถหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงเลยค่ะ หากแอดมินแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ